สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin กันหน่อยนะครับ ข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมานะแล้วก็พูดถึงความเป็นไปได้กันหน่อยนะว่า Bitcoin นั้นเนี่ยสามารถที่จะร่วงต่ำลงนะไปสู่จุดไหนได้บ้างนะครับ ก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ในรอบวัน 2 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็มีการวิเคราะห์นะเกี่ยวกับตัว Bitcoin แล้วก็มีข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นนะอย่างเช่นทาง Jim Cramer นะผู้ดำเนินรายการ Mad Money นะในช่องของ CNBC นั้นเนี่ยก็บอกนะว่าให้ขาย Bitcoin ได้แล้วนะหลังจากที่ Bitcoin ร่วงแตะสู่ระดับ 40,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ 41,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับซึ่งเขาอธิบายว่าไม่มีสินทรัพย์ที่จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหลังจาก ETF ได้รับการอนุมัตินะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันกองทุน ETF ของตัว Bitcoin ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนั้นเนี่ยมีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการไปแล้วกว่า 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งก็พุ่งแซงตัว Commodity ETF อย่าง Silver ETF ขึ้นมาเป็นกองทุน ETF สินค้าโภคภัณฑ์นะครับที่มีมูลค่าสูงสุดเป็นอันดับ 2 รองจากทองคำเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลนะที่เกี่ยวข้องกับทาง Jim Cramer นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีข่าวนะเกี่ยวกับทาง Grayscale นะครับซึ่ง Grayscale นะคาดว่านะครับ CEO นะของทาง Grayscale นั้นเนี่ยคาดว่า จะมี Bitcoin ETF เพียงไม่กี่เจ้าเท่านั้นนะที่จะอยู่รอดในตลาดนะครับ ซึ่ง ทาง Michael นะ CEO นะของ Grayscale Investment นะได้ออกมาคาดการณ์นะว่ากองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยน Bitcoin ETF ส่วนใหญ่ที่ได้รับการอนุมัติจากทางกลต.ของสหรัฐอเมริกาหรือว่า SEC นั้นเนี่ยจะไม่สามารถอยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาวนะครับ โดยเขาได้ให้สัมภาษณ์กับทาง CNBC เมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมานะครับโดยทางไมเคิลนั้นเนี่ยได้คาดการณ์นะว่า Bitcoin ETF ที่ได้รับการอนุมัติทั้ง 11 รายการส่วนใหญ่นะครับจะล้มเหลวนะและก็จะหายไปจากตลาดนะครับจากการที่มีการ แข่งขันการลดค่าธรรมเนียมกันอย่างรุนแรงนะครับกันอย่างดุเดือดเลยนะครับซึ่งหลังจากที่ SEC ได้อนุมัติตัว Bitcoin ETF ทั้ง 11 กองทุนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมานะครับทำให้บริษัทที่เป็นเจ้าของกองทุนต่างๆนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาลดราคาค่าธรรมเนียมจากการซื้อขายของพวกเขานะเพื่อหวังว่าจะสามารถดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาลงทุนได้มากขึ้นนะครับ และแม้ว่ากองทุน ETF อื่นๆได้ยื่นข้อเสนอค่าธรรมเนียมนะครับ ต่ำนะครับในระดับ 0.2% ถึง 0.4% นั้นเนี่ย รวมถึงผู้ให้บริการ Bitcoin ETF หลายรายนะได้เสนอการยกเลิกค่าธรรมเนียมชั่วคราวด้วยนะครับแต่ทาง Grayscale เองนั้นเนี่ยซึ่งเป็นผู้ถือ Bitcoin รายใหญ่สุดนะครับในบรรดาผู้ออกตัว Bitcoin Spot ETF นะครับก็ยังคงคิดค่าธรรมเนียมอยู่ที่เท่าเดิมคือ 1.5% นะครับ นี่ก็เป็นคำพูดนะของทาง Michael นะ CEO ของทาง Grayscale นะครับ ซึ่ง Michael นั้นเนี่ยได้ให้เหตุผลนะที่ Grayscale ยังคงรักษาค่าธรรมเนียม Bitcoin ETF เอาไว้นะครับว่าจะมีกองทุน Bitcoin ETF เพียงแค่ 2-3 เจ้าเท่านั้นนะครับที่จะสามารถที่จะอยู่รอดได้ในระยะยาวได้นะครับซึ่งจากการที่ Grayscale มีค่าธรรมเนียมที่สูงในระดับ 1.5% นั้นเนี่ยเรียกว่าในรอบประมาณสัก 5 วันที่ผ่านมานะครับ ตัว Grayscale ETF เองนั้นเนี่ยก็มี Bitcoin หายไปในระดับประมาณสัก 54,000 กว่า BTC นะครับก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยมี Bitcoin ถืออยู่นะที่ระดับประมาณ 600,000 กว่า BTC นะครับ ซึ่งก็เรียกว่าอีกเดือนหนึ่งของจะเหลือ น้อยกว่าครึ่งด้วยนะเพราะว่าจะอีกเดือนอีกประมาณช่วงApril นะครับก็จะมี supply ของ Bitcoin ลดลงด้วยนะครับ และก็ส่วนใหญ่ตอนนี้นะเนี่ยก็จะไหลนะไปที่ BlackRock แล้วก็ Fidelity กันหมดนะครับ ซึ่งทั้งกองทุน ETF BlackRock และก็ Fidelity นั้นเนี่ย ปัจจุบันนั้นเนี่ยก็มีมูลค่านะครับ ตัวกองทุนนั้นเนี่ยเกินกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็พูดถึง ค่าพรีเมียมนะของทาง Grayscale ที่ลดลงนะครับ ซึ่งไม่มีค่าพรีเมียมเหลือใน GBTC หรือของ Grayscale แล้วนะ ก็อยู่ที่ระดับน้อยมากนะลบ 0.296% นะครับ ซึ่งก็แปลว่าคนที่เข้ามาถือเพราะพรีเมียม และหวังว่าจะได้ Bitcoin ในราคาที่ถูกกว่าตลาด spot นั้นเนี่ย ก็ไม่มีเหตุผลที่จะถือ อีกต่อไปแล้วนะครับดังนั้น ก็เราก็ประเมินได้นะว่าแรงเทขายนะของที่มาจากทาง Grayscale นั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นแรงเทขายที่เกิดมาจากค่าธรรมเนียมล้วนๆนะครับ นั่นก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นนะครับ กับตัว Bitcoin ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามาดู กราฟนะของตัว Bitcoin กันหน่อยนะครับสำหรับตัว Bitcoin เองนั้นเนี่ย ปัจจุบันตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ก็ ราคาอยู่ที่ระดับ ประมาณ 41,600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อ BTC นะซึ่งข้อมูล อย่างหนึ่งที่เราจับตามองนะครับใน รอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็คือนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับเราจะสังเกตเห็นนะว่า ในช่วง Quarter ที่ 3 นะของ ปีก่อนการ halving นั้นเนี่ยเราเห็นนะว่า Bitcoin เนี่ยจะเรียกว่าย่อตัวนะครับต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับเคยเกิดขึ้นนะใน quarter ที่ 3 ปี 2023 นะครับ แล้วก็ quarter ที่ประมาณช่วง quarter ที่ 3 นะครับปี 2019 นะ ก็ค่อนข้างที่จะทำซ้ำกันนะครับ แล้วก็ ช่วง quarter ที่ 3 ในปี 2015 นะครับ ก็เป็นช่วงนะที่ Bitcoin นั้นเนี่ยย่อตัวนะครับต่ำลงมา กว่าเส้น 20 weekly moving average ด้วยนะครับ แล้วก็อีกไอเดียหนึ่งนะอีกไอเดียหนึ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือว่า ในช่วงประมาณสัก เดือนกุมภาพันธ์นะของปีนะครับที่เป็นปี halving นั้นเนี่ย Bitcoin นะครับจะกลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับเราเคยเห็นนะก็คือ ในช่วงปี 2012 นะก็คือช่วงนี้นะครับ เราเห็นว่า Bitcoin เนี่ยกลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับ แล้วก็ในช่วงปี 2016 นะซึ่งก็เป็นปีที่ Bitcoin halving นั้นเนี่ย Bitcoin ก็กลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปี 2020 นะซึ่งก็เป็นปีที่ Bitcoin halving เหมือนกันนั้นเนี่ย Bitcoin ก็กลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเรากำลังจะเข้าสู่นะครับช่วง เดือนกุมภาพันธ์นะ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาจะสังเกตเห็นว่าทุกปี halving นั้นเนี่ย จะ Bitcoin ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับของทุกปีที่ Bitcoin halving นั้นเนี่ยจะกลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average นะปัจจุบันนั้นเนี่ยที่เส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ยราคา Bitcoin อยู่ในระดับประมาณ 35,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะต่อ BTC นะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทุกๆเดือนกุมภาพันธ์นั้นเนี่ยปกติจะ มีแรงเทขายนะครับ อยู่แล้วจากทาง Grayscale หรือเปล่านะเพราะว่าจริงๆกองทุน Grayscale เองเนี่ยเปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงปี 2013 นะ ดังนั้นตัวกองทุนนี้เนี่ยก็ผ่านช่วง halving ในช่วงปี 2016 แล้วก็ปี 2020 มาแล้วนะ ซึ่งเป็นกองทุนที่ไม่ใช่ ETF นะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็เป็น ETF นะครับดังนั้น เป็นไปได้นะว่าในช่วงกุมภาพันธ์ของปี halving ของทุกปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย การที่ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมาแตะที่เส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเกิดแรงเทขายมาจากกองทุน Grayscale ในอดีตด้วยนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะพิจารณาดูนะจาก indicator ตัว Fibonacci Retracement นะครับถ้าเกิดเราจะเทียบนะกับ cycle ก่อนหน้านี้นะครับเราเห็นนะว่า ก่อนที่จะไปทำ bull run ที่แท้จริงนะ ตัว Bitcoin เนี่ย ขึ้นมาแตะนะครับที่ระดับเส้น Fibonacci Retracement ที่ระดับ 61.8% นะครับก่อนที่จะย่อตัวลงมาครั้งหนึ่งนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถึงกลับไปเป็น bull run ที่แท้จริงนะครับแล้วก็ครั้งนี้เองนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะลองวัดดูนะ Bitcoin ไปแตะนะที่เส้นนี้แล้วนะที่เส้น 61.8% นะของระดับ Fibonacci Retracement แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรายึดตรงนี้เป็นอีกหนึ่ง indicator แล้วเนี่ยก็เรียกว่าทำจุดสูงสุดไปแล้วนะถ้าเทียบกับ cycle ก่อนหน้านี้นะครับถ้าทำซ้ำเหมือนกับ cycle ก่อนหน้านี้นะ แล้วก็จุดหลายๆจุดนะที่น่าสนใจว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะย่อตัวต่ำลงมา ที่ระดับจุดๆนี้ได้นะเนี่ยถ้าเกิดเราจะลองเทียบดูนะก็คือที่เส้นนะ8 weekly moving average นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่าในทุกๆ ครั้งนะที่ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมากว่าเส้น ปิดแท่งเทียนใน time frame weekly นั้นเนี่ย ต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินก็คือเส้น 8 weekly moving average นั้นเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับที่จะ เรียกว่ากลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average ได้นะเราเห็นนะในอดีตที่ผ่านมานะ ตรงนี้นะ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมากว่าเส้น 8 weekly moving average นะครับสุดท้าย ก็กลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับ ในหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมานะตรงนี้เองเหมือนกันนะครับ ต่ำนะครับกว่าเส้น 8 weekly moving average แล้วก็กลับลงมาแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับ ในส่วนของครั้งนี้เองนั้นเนี่ยตัว Bitcoin ตอนนี้นะครับกลับลงมาแตะนะที่เส้น 8 weekly moving average แล้วนะดังนั้นเนี่ยในระดับถัดไปนั้นก็คงจะมองนะที่เส้น 20 weekly moving average นะว่า Bitcoin จะสามารถที่จะ ร่วงลงมาแตะที่ระดับนี้ได้หรือเปล่านะครับถ้าที่ระดับนี้เนี่ยที่เส้น 21 EMA แล้วก็เส้น 20 SMA นั้นเนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ระดับ 36,000นะถึง 35,000นะครับ แล้วก็หลังจากตรงนี้ ถัดไปนั้นเนี่ยก็คงเป็นเลเวลประมาณช่วงนี้นะครับ จริงๆช่วงนี้เองนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ในช่วงปี halving ที่ผ่านมานะครับเป็นแนว รับที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันนะ ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยในช่วง cycle ปี 2020 นะ Bitcoin กลับลงมาแตะนะครับที่ระดับนี้นะก็คือเป็นแนว ต้านตรงนี้นะแล้วเป็นแนวรับนะในช่วงที่ย่อตัวต่ำลงมาด้วยนะครับแล้วก็ในปี 2015 2016 นั้นเนี่ย ตัว Bitcoin ก็ย่อตัวต่ำลงมาแตะนะที่ระดับ ตรงนี้เหมือนกันนะเป็นแนวรับตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นแนวต้านตรงนี้นะดังนั้นตรงนี้ก่อนที่จะ ย่อตัวต่ำลงมานะครับที่เส้นสีขาวนะ ที่เส้น 100 weekly ที่เส้น 100 weekly moving average นั้นเนี่ย ระดับถัดไปนั้นเนี่ยหลังจากเส้น 20 weekly moving average ก็น่าจะเป็นแนว รับตรงนี้นะที่ระดับประมาณ 32,000นะครับ แต่ worst case นั้นเนี่ยก็ต้องดูนะครับแย่ที่สุดนั้นเนี่ยอาจจะเป็นระดับที่เส้นสีขาวนั้น100 weekly moving average นะครับเราเคยเห็นนะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย Bitcoin พอย่อตัวนะครับต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average เนี่ยก็กลับลงมา test นะที่เส้น สีขาวตรงนี้นะครับในช่วง cycle ปี 2019 นะ กลับลงมาแตะที่เส้น 100 weekly moving average นะครับเคยเกิดขึ้นนะในปี 2019 แล้วก็ในปี 2016 นะครับในช่วง halving ปี 2016 ก็กลับลงมาแตะในเส้นที่เส้นสีขาวนะครับที่เส้น 100 weekly moving average เหมือนกันนะครับ ปี 2012 กลับลงมาแตะเหมือนกันนะปลายปี 2011 นะครับ ดังนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะ ซึ่ง แต่แย่ไปกว่านั้นนั่นเนี่ยก็คือย่อตัวต่ำลงมานะครับต่ำกว่าเส้น 100 weekly moving average ด้วยนะครับเคยเกิดขึ้นนะในช่วง pandemic นะในช่วง recession สั้นๆในปี 2020 นะครับ ดังนั้นตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็น่าจะขึ้นกับ macro economic ด้วยนะถ้ามีการร่วงแรงๆของเศรษฐกิจนะเฟดมีการ ลดดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วและรุนแรงนะเนี่ยนั่นหมายถึงเศรษฐกิจที่ย่ำแย่นะครับโดยฉับพลันนะก็อาจจะเป็นไปได้ว่า Bitcoin อาจจะหลุดนะที่เส้นสีขาวตรงนี้นะครับ ลงมาเหมือนกับในช่วงปี 2020 นะปัจจุบันที่เส้น 100 weekly moving average ราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 28,000 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดร่วงต่ำลงมากว่าเส้น 100 weekly moving average นั้นเนี่ยคงจะพิจารณานะครับที่ indicator ตัว logarithm recession rainbow นะครับ ในช่วงปี 2020 นะที่ย่อตัวต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly เส้น 100 weekly moving average นั้นเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมา ที่ระดับตรงนี้เลยนะครับจะสังเกตเห็นนะว่า ทำ เหมือนกับจะเป็นเกือบจะเป็น low เกือบจะเป็น double bottom เหมือนกันนะเป็น higher low นะ ตรงนี้นะครับ เป็น higher low แต่ว่าก็ย่อตัวต่ำลงมา ในเส้น logarithm recession rainbow เนี่ยในระดับเลเวลถัดมาเลยนะครับดังนั้นถ้าทำซ้ำนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้นะว่า จุด low ตรงนี้นะแต่ที่ตรงนี้นะเนี่ยก็อาจจะย่อตัวต่ำลงมานะที่ระดับ เส้นตัว logarithm rainbow ที่ระดับตรงนี้นะที่ระดับตรงนี้ปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ 16,000 นะแต่ว่า มันคงไม่กลับลงมาทันทีทันใดนะครับเส้นนี้ก็คงจะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆอยู่นะครับถ้าระดับตัว Bitcoin ยังรักษาที่ระดับตรงนี้ได้อยู่นะครับ ที่ระดับประมาณ 18,000 20,000 นั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะนั่นก็คือในกรณีที่เป็น worst case นะครับ แต่ใน time frame ระยะสั้นเองนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูที่ time frame ที่เป็นdaily นะครับแล้วก็พิจารณาจากเส้น 50 daily moving average นะครับ ลองดูใน time frame ที่เป็น daily บ้างนะปัจจุบันนั้นเนี่ยราคา Bitcoin นะย่อตัวต่ำลงมานะครับกว่าเส้น 50 daily moving average แล้วนะซึ่งในอดีตที่ผ่านมาถ้าเกิดเราจะดูนะครับ ทุกครั้งที่ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงมากว่าเส้น 50 daily moving average แล้วเนี่ยก็คือ ช่วงนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมาจนถึงจุดนี้เนี่ย ในช่วงปี 2023 เนี่ยย่อตัวต่ำลงมาประมาณสัก 8% นะครับ ตอนนี้เองนะเนี่ยจากจุดสูงสุดนะย่อตัวต่ำลงมาแต่ที่ตรงนี้เนี่ยประมาณสัก 13% นะครับ แล้วก็จากเส้น 50 daily moving average นะย่อตัวต่ำไปถึงจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยประมาณสัก 14% นะครับ ดังนั้นครั้งนี้เองนะเนี่ยถ้าเกิดตัว Bitcoin ย่อตัวต่ำลงไปสัก 14% นะจากจุดตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะไปอยู่ที่ระดับประมาณสัก 35,000 36,000 นะครับซึ่งจริงแล้วที่ระดับ 35,000 36,000ก็เนี่ยก็คือ เป็นช่วงนะประมาณสักเส้น 20 weekly moving average เลยนะก็รับกันพอดีเลยนะกับช่วงนั้นนะครับ แต่จะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin เองนั้นเนี่ยบางทีก็ ยังไต่นะครับอยู่ในระดับเส้น 50 weekly moving average อยู่ เป็นสัปดาห์เหมือนกันนะก่อนที่จะย่อตัวต่ำลงมานะบางครั้งเนี่ยกลับไป retest นะครับที่เส้น 50 weekly moving average ด้วยซ้ำนะอย่างเช่นที่เคยเกิดขึ้นนะในช่วงนี้นะครับ ย่อตัวต่ำลงมากว่าเส้น 50 weekly moving average นะครับ sideway อยู่เป็นสัปดาห์เหมือนกันนะกลับขึ้นไป test นะเหมือนจะทำให้ดีใจว่าจะทะลุขึ้นไปนะแต่สุดท้ายก็ ย่อตัวต่ำลงมานะครับอันนี้เคยเกิดขึ้นนะในช่วงประมาณ ปี 2000 เดือนพฤษภาคมปี 2023 นะครับ พอทะลุเส้น 50 weekly moving average นั้นเนี่ยลงไปถึงจุดต่ำสุดนะในระดับประมาณสัก 13% นะครับ ตอนนี้ก็ต้องมาดูกันนะว่า Bitcoin นั้นเนี่ยจะ ขด sideway อยู่แบบนี้เนี่ยไปนานแค่ไหนนะหรืออาจจะมีการกลับ ขึ้นไป test นะที่เส้น 50 weekly moving average เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วง กลางปี 2023 ก็เป็นได้นะครับแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับหรืออาจจะทะลุขึ้นไปก็เป็นได้นะครับ แต่ในที่ผ่านมานะครับใน time frame weekly อย่างที่ผมโชว์ให้เห็นนั้นเนี่ยในช่วงประมาณสักเดือน กุมภาพันธ์นั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่หลุดนะครับที่เส้น 50 weekly moving average แล้วก็เส้น 8 weekly moving average ด้วยนะ ในช่วงปีที่ Bitcoin นั้นเนี่ยทำ halving นะครับ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยอยู่ในระดับ neutral นะย่อตัวต่ำลงมานะครับ เทียบกับอาทิตย์ที่แล้วนั้นเนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับอาทิตย์ที่แล้วยังอยู่ที่ระดับค่า Greed อยู่นะตอนนี้ย่อตัวต่ำลงมาที่ระดับกลางๆแล้วนะครับ ส่วนภาพรวมของตลาดคริปโตนะ มูลค่าตลาดคริปโตทั้งหมดอยู่ที่ระดับ 1.67 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่อง ก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ